พี่สายพินนะคะ จากฉะเชิงเทรานะคะ ได้ปิดเหรียญครุฑนะคะ รับเหรียญครุฑเหรียญพญาครุฑสองห้าหนึ่งเจ็ดพร้อมกรอบอย่างนี้นะคะ เหรียญพญาครุฑสองห้าหนึ่งเจ็ดปีสองห้าหนึ่งเจ็ดพร้อมกรอบนะคะ สภาพคือผ่านใช้แต่สวยนะคะ จะคัดให้ลูกค้าใส่กรอบให้ลูกค้านะคะ เพียงชุดละ เก้าสิบเก้า เท่านั้นนะคะ ชุดละ เก้าสิบเก้า เท่านั้นนะคะนี่ลูกค้ารับไปสองชุดนะคะ และนี่เลยค่ะ เหรียญพญาครุฑปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ เป็นเฉพาะเหรียญนะคะ แผงหนึ่งจะมีสิบเหรียญนะคะเพื่อนแผงหนึ่งจะมีสิบเหรียญนะคะเมื่อเห็นไหมคะ สภาพก็คือผ่านใช้นะคะ บางเหรียญก็เก่าดำอย่างนี้นะคะ เพียงเหรียญละห้าสิบเท่านั้นนะคะ มิวรับมาอย่างนี้ก็ปล่อยไปอย่างนี้นะคะ ไม่ได้มีการมาขัดขาวแช่น้ำยาใดๆทั้งสิ้นเลยนะเพื่อนก็จะคงความวินเทจนิดนึงนะคะ แล้วก็มีความเก่าเก็บแล้วก็ผ่านใช้นะคะ แบบว่าจะโบราณโบราณอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เพื่อนก็จะชอบเป็นคนละแบบกันนะคะ ที่เห็นแววๆนะคะ จะเป็นรอยของสกอตเทปนิดหน่อยนะคะ แต่พอแกะออกก็จะสวยเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะคะ เพียงชุดละนะคะ ทั้งสิบเหรียญเนี่ยค่ะ แผงนี้นะคะห้าร้อยเท่านั้นนะคะ เหรียญละห้าสิบแผงละห้าร้อยเหรียญละห้าสิบแผงละห้าร้อยนะคะ และเหรียญพญาครุฑปีสองห้าสองสองนะคะ จะเป็นครุฑเฉียงนะคะ รุ่นนี้จะเป็นพญาครุฑชุดแบบครุฑตรงนะคะ เป็นครุฑตรงนะคะ รุ่นนี้ก็คือเพื่อนก็จะชอบกันมากค่ะ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นขายดีอีกตัวหนึ่งของทางร้านนะคะ ก็สวยสวยแบบผ่านใช้นะคะ เหรียญนี้ก็จะดำนิดนึงก็จะขะไป และเหรียญปีสองห้าสองสองนะคะเพื่อนปีสองห้าสองศูนย์ค่ะ ปีสองห้าสองศูนย์นะคะ ปีสองห้าสองศูนย์ สองห้าสองสองนะคะ ก็จะมันก็จะรับไปนะคะไปนะคะ ชุดนี้นะคะ ทั้งหมดนะคะ ชุดนี้นะคะ ทั้งหมดเหรียญละสามสิบชุดนี้นะคะสามร้อยเท่านั้นนะคะสามร้อยเท่านั้นนะคะ ชุดนี้สามร้อยเท่านั้นนะคะสองห้าสองศูนย์สองห้าสองสองนะคะเพื่อนสองห้าสองศูนย์สองห้าสองสองเหรียญพญาครุฑจะเป็นครุฑเฉียงนะคะ เป็นครุฑเฉียงนะคะ สภาพก็ผ่านใช้เหมือนกันนะคะเพื่อน สภาพก็จะเป็นการผ่านใช้เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ เนี่ยค่ะ ผ่านใช้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นนี้จะคัดสวยให้ลูกค้าเห็นไหมคะ ความแววก็จะต่างกันแล้วนะคะ เพื่อนความแวว ความคม ความคมก็จะต่างกันนะคะ ชุดละเก้าสิบเก้าเท่านั้นนะคะ <coughs> เพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะคะ เหรียญพญาครุฑสองห้าหนึ่งเจ็ด สองห้าสองศูนย์ สองห้าสองสอง หรือเหรียญรุ่นไหนนะคะ ทักมิวเข้ามาได้เลยค่ะ